สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องสวนขวัญข้าวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุ่นจะมีไม้อะไรมาปล่อยให้พี่ๆนะคะ เรามารับชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นุ่นก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นกวักด่างนะคะ แล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เกือบจะหลุดแล้วนะคะ แต่วันนี้นุ่นนำมาขายในราคาแบบว่าประกายดาวเสน่ห์จันทร์หลุดนะคะ นี่ก็จะมีสะเก็ดประมาณนี้เลยนะคะ ว่างอยู่ประมาณ 5-6 กระถางนะคะ แล้วก็จะมีกวักด่างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกวักมรกตด่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กวักใบโพธิ์ด่างกันเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่ค่ะ จะเป็นด่าง น่าจะเป็นด่างขาวนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ นี่ตัวนี้อยู่ในกระถาง 3 นิ้วนะคะ นี่ฟอร์มประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ดูลายนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะนุ่นมีว่างอยู่ 4 กระถางสุดท้ายนะคะ เอาไปในราคากระถางละ 250 บาทนะคะ ตัวนี้นะ สวยมากเลยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์แดงของเรานะคะ ตัวนี้เลยนะ ที่จะเป็นตัวที่มีสะเก็ดด่างๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นุ่นมีแค่ 6 กระถางนะคะ นุ่นเอามาปล่อยให้ในราคากระถางละ 100 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกวักมรกตด่างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เนาะได้ไปนุ่นแนะนำพี่ๆนำไปทำจำนวนหรือขยายพันธุ์นะคะ วิธีการของเขาก็คือการตัดใบชำนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่กระถางละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวนุ่นพาไปดูไม้ที่เป็น อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงนะคะ พี่ๆ ตัวนี้อันนี้นะคะ จะไม่ใช่จันโกเมนนะคะ เป็นจันแดงนะคะ ฟอร์มน่ารักน่ารักแบบนี้เลย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่กระถางละ 80 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้เป็นไม้เนื้อเยื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของไม้เนื้อเยื่อกัน ไม้เนื้อเยื่อนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีแตกออกมาด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจนุ่นให้ไปนะคะ 80 บาทเท่านั้นค่ะ เหลืออยู่แค่ไม่กี่กระถางนะคะ ประมาณ 6 กระถางนะคะ นี่ค่ะ เอาไปเลี้ยงสวยๆนะคะ นี่ นี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นพิโลรางเงินนะคะพี่ๆ หรือต้นรางเงินนั่นเองนี่นะคะ ฟอร์มประมาณนี้เลย 1กระถางก็จะมี ประมาณ2ต้นนะคะ เป็นกระจุกกระจุกแบบนี้เลยนะคะ ราคาหลักสิบเท่านั้นค่ะ อยู่ที่ราคานะคะ 80 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ต่อเป็นพัตสนัมซิลเวอร์นะคะ ดูนะคะ ใบเขาจะเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีลายเขียวๆนะคะ ตัวนี้ราคากระถางละ100 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพิโล OED ของเรานะคะ ซึ่งเมื่อก่อน OED จะมีราคาแรงอยู่นะ ตัวนี้เป็นไม้เนื้อเยื่ออีกเช่นเคยค่ะ ตัวนี้เอาไปในราคา 80 บาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้น้องมีชื่อว่า อะไรเนาะลืมชื่อเดี๋ยวนุ่นขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ อ๋อซันโตโซมาตัวนี้มีชื่อว่าซันโตโซมานะคะ ราคากระถางละ 80 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีจูปิไอนะคะ สวยมากเลย หรือบางคนมีลูกค้าบอกว่า พี่โลอะไรนะ มดแดงนะคะ ตัวนี้ราคากระถางละ 250 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรมาติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่นุ่นทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ